เขมรจัดฉาก พาทูตดูระเบิดปลอม หวังโยนความผิดไทย แต่โป๊ะแตกกลางสนาม เมื่อข้อเท็จจริงเริ่มสั่นคลอน ภาพลวงตาก็ถูกจัดฉาก จากสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ปราสาทตาควาย ที่มีข่าวการยิงปะทะกันต่อเนื่อง จนมีพลเรือนไทยได้รับบาดเจ็บ บ้านเรือนเสียหาย ล่าสุด รัฐบาลไทยได้ตัดสินใจพาทูต 23 ประเทศลงพื้นที่จริง เพื่อพิสูจน์ว่า ไทยไม่ได้เริ่มก่อน และพลเรือนคือเหยื่อจริงๆ ขณะที่ฝั่งกัมพูชาไม่รอช้า จัดฉากพื้นที่ถูกโจมตี และรีบพาทูตไปดูจุดที่อ้างว่าถูกไทยยิงถล่ม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เครดิตฝั่งเขมรพังยับในพริบตา หลังจากไทยพาทูตลงพื้นที่จริง มีทั้งซากระเบิด บ้านที่โดนถล่ม เสียงชาวบ้านที่ยังหลอนฝัน กัมพูชาก็จัดฉากตอบโต้ทันที โดยนำเศษเหล็กขึ้นโชว์กลางสนาม อ้างว่าเป็นระเบิดของไทย ไม่มีร่องรอยหลุมกระแทก หรือการระเบิดแม้แต่นิดเดียว ไม่มีหลักฐานภาพถ่ายหรือคลิปจากตอนระเบิด จุดแสดงนั้นดูสะอาดเกินไป ไม่มีแม้แต่รอยไหม้ หรือการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนจริงจากเหตุระเบิด นักข่าวบางคนถึงกับแซวว่า นี่หรือคือระเบิด ดูเหมือนเศษเหล็กก่อสร้างมากกว่า หนึ่งในนักข่าวต่างชาติที่ร่วมกับขบวนคณะทูตกล่าวว่า จุดที่เขมรพาไปดู มันไม่เหมือนที่เคยเห็นในสนามรบจริงๆ ไม่มีความรุนแรงปรากฏให้เห็น มีแต่สิ่งของที่เหมือนเพิ่งเอามาวางไว้เมื่อเช้า ขณะที่แหล่งข่าวทางทหารไทยกล่าวว่า หากถูกยิงด้วยอาวุธหนักจริง จุดนั้นต้องมีหลุม ความเสียหาย รอยไหม้ และการระเบิดกระจาย แต่ที่เห็นคือของประกอบฉาก ทำไมไทยถึงได้เปรียบในศึกข่าวสาร ไทยพาทูตไปเห็นของจริง ทั้งบ้านพัง คนบาดเจ็บ และภาพวงจรปิดบางส่วน มีภาพทางอากาศจากโดรนที่จับตำแหน่งการยิงได้ คำให้การของชาวบ้านและผู้เห็นเหตุการณ์ตรง ใช้กลยุทธ์สื่อโลกเห็นเอง แทนการบอกปากเปล่า ขณะที่กัมพูชาใช้แค่เศษเหล็กกับการเล่าเรื่องที่ไม่มีหลักฐานเสริม ทำให้ถูกตั้งคำถามทั่วโลกว่า หรือความจริงคือไทยโดนรังแก แต่เขมรพยายามสร้างเรื่องกลับหัว สรุปแบบตรงๆ นี่ไม่ใช่แค่การจัดฉาก แต่มันคือการทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศตัวเอง เพราะถ้าหลอกสื่อยังพอว่า แต่หลอกทูตโลก นั่นคือการแพ้ด้วยตัวเอง ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องสร้างฉาก เพราะความจริงมันพูดได้ด้วยตัวมันเอง แต่ถ้าจะเล่นละครสงคราม อย่าลืมว่าคนดูทั้งโลกเขาดูออก